สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชม อีโคคาร์พร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตสมาชิกเลยครับ สนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ มือเดียวป้ายแดงสวยๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รถอยู่แถวบางแคนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ครับ ลงล้อ สิบแปด มาเต็มๆเลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ถ้าใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะตัดสดก็ไปดูรถทดลองขับเจรจานะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวtopสุดนะครับ พวงมาลัย multifunction Airbag-ABS แล้วก็ปุ่ม Push start นะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ใช้งานมาน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ ภายในสวยสมบูรณ์นะครับ เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ไม่มีบิดพลิ้ว พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ รถสวยนะครับ เป็น Eco Car นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ใช้ไปแล้วประมาณ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ สวยแบบนี้ชอบและถูกใจหรือไม่ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรเจรจาหรือไปดูรถทดลองขับนะครับ ยื่นเอกสารรอรับรถได้เลยครับ สำหรับสมาชิกที่เครดิตดีนะครับ ก็เงินเดือนสักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมใช้นะครับ นี่ไมล์แท้นะครับ พาไปเช็คศูนย์ได้เลยครับ ภายในสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สำหรับตัวนี้ ลองเช็คลองชมนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ เน้นหาไว้ใช้งาน ผ่อนยาวๆก็ชิวๆนะครับ สี่ห้าพัน โดยประมาณนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ คุ้มไม่คุ้มขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ สำหรับผมก็ทำหน้าที่ชี้เป้า แต่พยายามคัดหารถสวยๆมาฝากนะครับ ให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ นี่นะครับ ภายในก็เป็นเบาะดำแดงนะครับ ลองชมดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ มีรถสวยๆ เขาอาจจะพยายามคัดมาฝากสมาชิกนะครับ ลองเช็คลองชม หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในอินเทอร์เน็ต